ครับ ผมเอาแม่มันออกบ้าน มันกำลังจะแตกไข่นี่ แตกเลย นี่มาเบิ่งหยัง คันขาวๆ ดีบ่แตกเลยนี่ นี่ๆ ตัวมันแตกเลยเห็นบ่
โอ้ น้ำเชื้อบ่ปานใด
ผู้แม่น ตัวน้ำเชื้อตัวผู้บ่ปานใดนี่ มันแตกเลยบ่นี่
ครับ
แต่ว่าก็ได้หลายพันอยู่นี่ บ่น้อยนี่ เป็นหมื่นบ่นี่ เนี่ย เห็นบ่ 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 แตกแล้วนะ ผมต้องปล่อยให้มันอยู่จั่งซี้ประมาณ 4 มื้อ มาได้ผมจะค่อยจะมาตักซุมนั่นออก อย่ามันเน่า ซุมขาวๆ มันบ่แตก อันนี้รุ่นชุดที่สี่แล้วเนี่ย ผมเอาเนี่ย
ได้ฮอดเดือนใดครับ พอได้ฮอดเดือนใด
ผมว่าผมสิเซาเอาเลยแม่เดี๋ยวนี้ คิดว่ามันดีตุนมันบ่เอาเซาแล้ววะ มันน้ำเชื้อบ่แข็งแรงแล้วนะ เห็นบ่ เนี่ยเดี๋ยวนั้นตัวแม่มัน ตัวแม่มันก็ติดใหญ่มันเฒ่าแล้ว
นี่คือแม่พันธุ์เนาะ
กันตัวผู้ตัวแม่ ตัวผู้เบิ่งจั่งใดค่อยฮู้ว่าตัวเป็นตัวผู้ เบิ่งกล่องเสียงมันจะอยู่หม่องคอมันนี่ล่ะ คางมันนี่ครับ มันจะมีกล่องเสียง อันนี้ตัวแม่มันจะเป็นคางเรียบๆ ตัวแม่ใหญ่กว่าตัวผู้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
มันจะเรียบ เพราะต้องเอาแยกกันอยู่อย่างน้อยเดือนหนึ่ง 2 เดือนครับ แยกกันไว้ อย่าเอาไว้นำกัน คันเอาไว้นำกันเนี่ยมันจะบ่เซิงกัน คันฝนบ่ตก ฟ้าบ่ฮ้อง อยากให้มันเซิงกันนี่ คือกันละกับคนเฮา
ครับ
ตอนที่มีหยังกันก็ต้องการความเย็น เปิดแอร์ เปิดพัดลม กบก็ต้องเอาน้ำแข็งใส่น้ำให้มันเย็น คือน้ำฝนเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
ใส่ให้มันเย็นคือน้ำฝน บัดนี้เขาเอาตัวแม่ลงไปใส่ เบิ่งน้ำมันเย็นก็เอาตัวแม่ลงไปใส่แล้วก็ คราวแลงมาจั่งค่อยจะเอาตัวผู้ลงไปใส่
ครับ
ยามมื้อเช้ามามันไข่ออกแล้ว เฮาก็จับตัวผู้ตัวแม่ออกไปไว้หม่องเก่ามัน
ครับ
บัดนี้ไข่มันก็สิฟักด้วยอากาศแสงแดดนี่ล่ะ ถ้าแสงแดดมาก็ มันก็ฟักขึ้นมา มันฟักได้เบิดบ่ มันก็บ่ได้เบิด บางเทื่อได้เบิด บางเทื่อบ่ได้เบิด มันอยู่กับน้ำเชื้อตัวผู้
น้ำเนาะ
เพราะว่ากบนี่มันบ่แม่นตัวแม่ไข่ออกมาแล้ว ตัวผู้สิปล่อยน้ำเชื้อออกมาใส่ไข่ คันมันกองกันหลาย เฮาก็ขยาย ขยายออกไป บ่ให้มันกองกันหลาย เพื่อว่าให้มันได้ฟักออกมาได้ มันยังบ่เน่านะครับ ยังบ่เสีย
อ๋อ
อันนี้คือกบครับ
ครับ
บ่นี่ปลาตะเพียนอย่างเดียว
ตะเพียนอย่างเดียว
แม่น
เทคนิคการเลี้ยงคือ ใบม่อน
ครับ ปลูกม่อนเลี้ยงปลา ต้นอยู่พุ่นมีต้นม่อนนี่ไง ผมหูดหูดเก็บใส่
ครับ ปลูกม่อน
นี่ครับใบม่อนหูดไปนั่นก็หูดลงให้มันหลด
กินมันบ่พ่อ
โอ้กินดี บ่ได้ไปเลี้ยงม่อนคือเก่าหรอก เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาก็ได้
บ่ได้ม่อนเลี้ยงปลา
ใบแก่กินบ่ใบแก่
ว้ายใบแก่ให้กินดีครับ
โอ้
บ่ได้เรียกใบแก่ใบอ่อน มันบักบุ้งอยู่มื้อนี้ก็ให้มันกินผักให้มันมีผักกิน
ว่าแต่มีผักกินเนาะ
แม่นมีผักกินนี่มันเก็บไปเลย
ปลาตะเพียนปลานิลเนาะมัก
ปลานี้กินอยู่แต่ว่าบ่ปานใดปลาตะเพียนนี่คัก
โอ้สู้ตะเพียนบ่ได้
ตะเพียนบ่ได้ แต่ว่าตัวเสริมดีๆก็บักหอยให้มีบักหอยนำเสียบไม้เสียบไม้เสียบไม้ลงไว้แต่ละบ่อแต่ละบ่อบักหอยเขาเจ้า นะครับ วันนี้เกษียณกันมาแล้วก็มาเลี้ยงหมู แล้วเลี้ยงหมูมาลงทุนเป็นแสนนะครับ ขาดทุนเพียงค่อยขาดทุนหัวอาหารคงที่ แต่ว่าหมูบ่คงที่พอ100 โลแล้ว ติว่าเนี่ยแดงบ่ดีจังซั่นกินของเอ็นฟาโกก็เนี่ยบ่ดี กินของซีพีก็เนี่ยบ่ดีเคียงติไปติมาผมก็เลยเลิกล้มจากการเลี้ยงหมู มาเลี้ยงปลานี่ครับ มาเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยขมเลี้ยงหอยกาบ เชอรี่สีทองเขาเจ้าหยังก็เลี้ยงซุมนี่ซุมเป็นประมงวันนี้ก็เลยไปเป็นอาสาประมงเพิ่นในปี 60ครับเพิ่นก็แนะนำวิธีการต่างๆ ก็เลยไปศึกษานำน้องมาแหน่ก็เลยมาเลี้ยงกบเพาะกบเอาเองเลี้ยงขายลูกกบขายหยังเฮ็ดจั่งใดให้เงินมาหาเจ้าของบ่ให้ได้ไปหาเงินนะครับ พอดีผมก็เลยมาเลี้ยงขายบักหอยขมนี่โลละ20 บาท ตอนนี้ลูกค้าขึ้นให้40 บาทแล้วครับตอนนี้ได้โลละ40 บาทซุมื้อนี่มีทุกมื้อโทรมาสั่งแล้วเอาขึ้นมาให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็เอามาเอาฮอดบ้านฮอดบ่อพี่ละเออนั่นถือว่าเงินมาหาแล้วบ่ได้ไปหาเงิน ให้เงินมาหา อยากได้ปลางานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานเกษียณของทางผอต่างๆนี่เพิ่นก็10 โล20 โลเนี่ยเอาปลาตัวใหญ่ไปลาบเนี่ยสิก็ต้องหาให้เพิ่นครับในนี้บ่อเจ้าของนี่ล่ะครับเพิ่นก็เอาขึ้นมาให้เพิ่นแล้ว ก็บอกเพิ่นโทรบอกเพิ่นว่ามาเอาเด้อว่านี่ได้แล้วปลาเพิ่นก็มาเอาครับเงินมาให้แล้ว
บ่ได้ไปนั่งขายตลาด
บ่ได้ไปนั่งขายตลาดครับ เพราะว่าผมย่านเมียผมเมียมันเฒ่าแล้ว ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ อยากได้บัก หอยจูบหอยกาบก็ขายครับขายไปนำกันเลยเขาเจ้ามาสั่งซุมื้อ โทรมา พ่อกำนันอันบักหอยให้จาก5 โลในเด้อนี่ก็เอาให้เขาเจ้าว่าหอยหยังหอยกาบหอยขม หอยเชอรี่สีทองก็เฮ็ดให้เพิ่นนะครับ บางคนก็มีปลาซิวบ่มีครับปลาซิวก็มีเอาเท่าใดขีดละ40 บาทก็ เอาปลาซิวให้เพิ่นนะครับเพิ่นอยากหมกปลาซิว ขีดละ40 บาท ให้เองลูกค้าขึ้นให้
บักหอยน่ะ
บักหอยขมนี่ เลี้ยงเดี๋ยวนี้ผมเฮ็ดหลายอย่าง ที่เลี้ยงก็คือเวลาได้เก็บก็เก็บแล้วหน่อไม้จังซี่ เฮ็ดไม้ให้มัน นี่มันจะอยู่ทำไมจังซี่นี่นั่นมันให้คนมาอยู่นี่คือบักหอย อันนี้คือบักหอยขม ใหญ่ บักหอยขมนี่บักหอยจูบเฮานี่ มันก็มีหลายแบบเด้ครับ
ครับ
บ่แม่นมีแบบเดียว อันนี้บักหอยนี่ผมนี่จะมาจากเชียนอุบลรัตน์ ส่วนนี้มันผมนี่ต้องเอามาผสมกับส้มฝาแดง
เอาผสมกันพร้อม
แม่น ส้มฝาแดงแดงนี่ มันติหน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าหัวอ้วน รสชาติมันสิหวาน เอามาผสมสมหยังผสมเอาความใหญ่ของบักหอยซุมนี้มันจะบ่ใหญ่คันเอาซุมมาจากเคียนอุบลรัตน์เนี่ยมาผสมนี่นี่มันสิใหญ่นี่ มันฝาดำนี่
ใส่ลูกมันบัดนี้
ลูกมัน
สิเป็นฟ้าแดงบ่
มันจะเป็นฝาแดง
แต่ว่าตัวใหญ่ขึ้น
แม่น
อ๋อ
ฝาแดงมันจะใหญ่ขึ้น
เออ
เออบอกว่ามารายงานตัวกันผู้ใดเป็นรถเนี่ยขับรถซอยพ่อแน่นี่มื้อนี้ซอยแน่นี่ เอาผู้เป็นจังหวัดเลยนี่ มา เวลารถตู้เดี๋ยวบอกเขามาเอาเงินมาซอยน้ำเจริญ6,000มาเฮ็ด มาเฮียนของเขามา ซอยผมสอง